ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าฉันเหล่านี้อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว สังเกตว่าใบหน้ายังเต็มไปด้วยคอลลาเจน ฉันจะบอกความลับให้คุณทราบอย่างลับๆ เป็นเพียงทารกคนนี้ที่ไม่จำเป็นต้องปรับหรือผสม ใช้โดยตรงหลังล้างหน้า คุณไม่จำเป็นต้องซื้อลิปสติก แต่ฉันอยากซื้อสิ่งนี้โดยไม่บอกสามี ผู้หญิงไม่อยากแก่เร็ว ใช้น้ำมันสองหยดทุกวัน น้ำมันสองหยดนี้ไม่ใช่น้ำมันธรรมดา ใช้คืนละครั้งหลังล้างหน้า เมื่อฉันตื่นนอนตอนเช้าดวงตาของฉันจะเรียบเนียนและสดใส โดยเฉพาะผิวแห้ง ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากมีริ้วรอยรอบดวงตา ใช้หนึ่งครั้งทุกคืน พัฒนาผิวพรรณให้ดี ราคาถูกและใช้งานง่าย
ผู้หญิงทุกคนโปรดฟังฉัน อย่าหลงกลอีกเลย ดูห้องถ่ายทอดสดพวกนั้นข้างนอกสิ ใครๆก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้อำนวยการโรงงาน ดูว่าพวกเขามีบริษัทในกลุ่มดังกล่าวหรือไม่ ดูว่ามีของจริงไหม อยากให้ทุกคนได้ดูกันไหม ดูราคาที่เขาขายให้คุณสิ ราคาโรงงานหรือเปล่าคะ เป็นโรงงานต้นทางจริงหรือ แล้วราคาโรงงานเท่าไหร่คะ วันนี้ฉันจะให้ลิงก์แก่คุณ มาให้ทุกคนได้เห็นจริง ๆ ครับ ผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตคืออะไร ราคาเท่าไหร่
แม่สามีใช้ไปกี่ขวดแล้ว ใช้ไปสองขวด เธอยังขอให้ฉันซื้อให้เธอด้วย และขอให้คุณซื้อให้เธอ หญิงชราคนหนึ่งในวัย แปดสิบ ปี และขอให้คุณซื้อสิ่งนี้ให้เธอ ตอนแรกนึกว่าของปลอม ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจริง เห็นไหมว่าแม่สามีของฉันดูแลผิวของเธออย่างดี แม่ของฉันชอบใช้สิ่งนี้เป็นพิเศษ ใช้งานง่ายมาก แม้ว่านี่จะมีราคาถูกก็ตาม แต่อย่าใช้มันอย่างไม่ตั้งใจ อย่าใช้มันหากคุณไม่มีริ้วรอยหน้าผากบนใบหน้า อย่าใช้มันหากคุณไม่มีตีนกาหรือรอยพับของจมูก มีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยเป็นอย่างมาก สิ่งนี้สุดยอดจริงๆ หากคุณมีริ้วรอยบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหน้าผาก ลวดลายลวดลายเสฉวน คุณไม่จำเป็นต้องซื้อมัน เพียงใช้สิ่งนี้บนใบหน้าของคุณวันละสองครั้ง มีริ้วรอยตรงไหน สามีของฉันไม่กล้าให้ฉันออกไปข้างนอกตอนนี้ เพียงเพราะฉันใช้สิ่งนี้ทุกวัน เขาบอกว่าคุณอายุเกือบห้าสิบปีแล้ว คุณจำเป็นต้องสมัครสิ่งนี้หรือไม่ โอ้พระเจ้า ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะใส่สิ่งนี้ทุกวัน เพียงแค่นี้เอเซนต์ต่อต้านริ้วรอยจากโสม เส้นหน้าผากเส้นร่องจมูกริ้วรอยรอบดวงตา พื้นผิวต่างๆ อย่าใช้ชนิดที่เจือจางหลายครั้ง อย่าเพิ่มสีเทียม ฉันต้องการแก่นโสมแห่งความบริสุทธิ์นี้ ทาให้ทั่วใบหน้า คุณสามารถทาบริเวณที่คุณมีริ้วรอยมากขึ้นได้ คุณทาให้เขาหนาเล็กน้อย ใช้แล้วหน้าทึ่งจริงๆ แล้วไม่ต้องทาสีอะไรอีก ใช้งานง่ายจริงๆ ฉันใช้มันทุกคืน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีริ้วรอยเพิ่มมากขึ้น คุณต้องลองจริงๆ สิ่งนี้มีประโยชน์จริง